สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ที่จะมีใน Windows รุ่น ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเป็นรุ่นตัวอย่างนะครับ ให้ให้ลองทดลองใช้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ Windows ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ จะอยู่ในในตัวนี้นะครับ ใน Windows Insider Preview Canary Channel นะครับ Build สองห้าเก้าศูนย์ห้า นะครับ ใครอยากทดลองก็ไปทำการโหลดใน Windows Insider Preview นะครับ รุ่น Canary Channel นะครับมาตัวนี้นะครับ ซึ่งมีอะไรนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาดูนะครับ มาดูตรง System ครับ คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็เลือก System ดูนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นอะไร ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับ เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดแล้วก็รุ่นสุดท้ายที่จะออกมาใน Windows สิบเอ็ด ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นทดลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยออกมาให้ใช้จริงนะครับ แสดงว่าถ้าเราเห็น ยี่สิบสาม เอช สอง แบบนี้แสดงว่า Microsoft นี่จงใจที่จะให้เราได้ทดสอบฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ใน Windows รุ่นต่อไปที่จะออกมาสำหรับผู้ใช้ทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรุ่น Canary Channel นะครับ สามารถที่จะทดลองใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ลงเป็น Windows หลักนะครับ เพราะว่ารุ่น Canary Channel นี้นะครับ มันเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ เปิดเครื่องดีๆนะครับทำงานดีๆพรุ่งนี้อาจจะเปิดขึ้นมาแล้วบูตเข้า Windows ไม่ได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ที่ใหม่แกะกล่องนะครับ ก็คือ Microsoft เขียนโปรแกรมแบบไหนนะครับ เราจะได้เห็นในรุ่น Canary Channel ก่อนเพื่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย Windows รุ่น ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีในอนาคต แต่ว่ารุ่น Windows Insider Preview นะครับ Canary Channel ได้เห็นก่อนเพื่อนเลยนะครับ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไหนๆก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้พิมพ์คำว่า troub นะครับ อ่านว่าอันนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะครับ T R O U B พิมพ์เข้าไป เราจะเจออันหนึ่งครับ Troubleshoot Activation นะครับ ตัวนี้เป็นการการ activate Windows นะครับ หาการ activate Windows ของเรามันมีปัญหานะครับ อย่างเช่นคีย์แท้ของเรานี่เรา activate ไปแล้ว แต่ว่า Windows ฟ้องว่ามีปัญหา เราสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับฟีเจอร์ใหม่นะครับ File Explorer ครับ เราเปิดเข้าไปใน File Explorer แล้วเราจะเจอส่วนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือ Gallery ครับ Gallery นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็คือรูปภาพนะครับ ในเครื่องของเรามีอะไรบ้างนะครับ มี Gallery แล้วก็จะเจอรูปภาพอะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็มีมีพศนะครับคศครับไม่ใช่พศครับ มีคศให้เลือกขึ้นแล้วก็เลื่อนลงนะครับ เป็นรูปภาพที่แต่ละปีแต่ละปีเราทำอะไรไว้บ้างนะครับ นี่คือเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกอันนึงนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรากด Windows บวกจุดตรงที่อยู่ตรงสระไอไม้ม้วนนะครับ Windows บวกจุดนะครับ มันจะมีอีโมจิขึ้นมานะครับ เราสามารถใช้อีโมจินี้ในการพิมพ์ข้อความทาง Facebook ทางอะไรก็ได้ครับ ส่งไปหาเพื่อนนะครับ ซึ่งจะคิดสังเกตได้ว่าอีโมจินั้นมันสวยงามมากขึ้นเป็นรูปแบบ สาม ดี มีความนูนนะครับ มีความนูนขึ้นมา มีขอบโค้งที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่คือมีการปรับปรุงนะครับอีโมจินะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะ backup การตั้งค่าและก็โปรแกรมต่างๆของเราที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าผมติดตั้งโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่า Windows ต่างๆ เสถียรที่สุดแล้วนะครับ ตั้งค่าโน่นตั้งค่านี่ไปเรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุด แต่ถ้าบังเอิญว่าในอนาคตนะครับ ในอนาคตผมได้ลง Windows ใหม่นะครับ ผมไม่อยากมาตั้งค่าอีกนะครับ ก็คืออยากได้ค่าเดิมที่เคยตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็สามารถ backup ไว้ได้นะครับ วิธีการก็คือกด Start ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า Windows Back อ่า Windows Backup นะครับ พิมพ์ Windows ตัว B นะครับวรรคตัว B แล้วก็จะเจอ Windows Backup ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมาดูนะครับ รุ่นอื่นๆไม่มีนะครับ มีใน Windows รุ่น สองสาม เอช สอง นะครับ นี่คือหน้าตาของ Windows Backup นะครับ จากนั้นนะครับ Backup อะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Backup ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการ Backup ก็จะทำการ Backup โฟลเดอร์ต่างๆนะครับ โฟลเดอร์ต่างๆ ในเครื่องก็เป็น Desktop Document Picture อะไรที่สำคัญนะครับ ถ้าขึ้นคำว่า Backed Up นะครับ มี ed แบบนี้นะครับ Backup ที่เป็นสีเขียวแล้วคือทำการ Backup ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เราต้องล็อกอินด้วยบัญชี Microsoft นะครับใน Windows ของเรานะครับ มันถึงจะ Backup ได้นะครับผมนะครับโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เราต้องมีแอปอีกนึงก็คือต้องมีแอป OneDrive ในเครื่องเราด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีแอป OneDrive มันก็จะ Backup ไม่ได้นะครับ แต่ส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นแอปตัวนี้นี่แอปตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เราทำการติดตั้งจาก Microsoft Store เท่านั้นนะครับ แอปอื่นๆที่เราติดตั้งเองเนี่ยไม่ไม่สามารถ backup ได้นะครับนะครับแอปต่างๆที่เคยติดตั้งจาก Microsoft Store ก็จะถูก backup ได้นะครับ แล้วก็ Setting นะครับนี่สำคัญเลยนะครับ ตั้งค่าภาษาตั้งค่าอะไรต่างๆ สวยงามมากมายนะครับ ก็คือดีที่สุดแล้วนะครับ ตั้งค่าดีที่สุดแล้วก็ทำการกดที่ปุ่ม Backup ได้เลยนะครับ เมื่อ Backup เสร็จแล้ว เราจะกู้คืนได้ยังไงนะครับนะครับ วิธีการกู้คืนก็คือเราต้องทำการลง Windows ใหม่ อย่างเช่นว่าผมไปลง Windows อีกเครื่องนึงนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Microsoft บัญชีเดียวกันกับเครื่องนี้นะครับนะครับ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จเขาจะถามนะครับ ในขั้นตอนการลง Windows นะครับเขาจะถามว่าคุณต้องการที่จะ restore นะครับ restore ข้อมูลเดิมที่คุณเคย backup ไว้ไหมนะครับเขาจะถามดูนะครับนะครับคอมของผมอย่างเช่นตัวนี้ชื่อว่า TLMS นะครับ มันก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อ TLMS ให้เลือกก็คลิกที่ TLMS แล้วก็กด Restore นะครับ ข้อมูลการตั้งค่าโปรแกรมอะไรต่างๆ มันจะเหมือนเครื่องนี้เป๊ะเลยนะครับนะมันจะใช้งานได้กรณีที่เราลง Windows ใหม่นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้า Microsoft Account ตอนที่เราลง Windows นะครับ มันก็จะมีชื่อคอมเครื่องนี้นะครับ ชื่อนี้ครับ TLMS นี่ครับนะครับ คุณตั้งชื่อว่าอะไรมันจะขึ้นตามนั้นเลยนะครับ มันจะมีชื่อคอมตัวนี้ให้เลือกนะครับ กดที่ชื่อนั้นแล้วก็ restore ปุ๊บนะครับ ทุกอย่างที่เคยมีในเครื่องนี้มันจะมีเหมือนกันนะครับ ต้องสองเครื่องเลยนะครับ ที่ลงใหม่นะครับ นี่คือ Backup นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญนะครับ ลองเข้าไปที่ผมจะเข้าวิธีแบบพื้นฐานนะครับ ที่จริงมันค้นหาได้นะครับ แต่ว่าผมจะเข้าแบบพื้นๆก็คือคลิกทีละอันทีละอันเข้าไปนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าค้นหาเลยก็ยิ่งง่ายกว่านะครับ แต่ผมไม่ทำนะครับมาตรงนี้ครับก็มา System นะครับ แล้วก็ ลง Recovery นะครับ คลิกที่ System ก่อนแล้วก็จะเจอคำว่า Recovery นะครับแปลว่าการ การอะไรนะ ต้องไปแปลนะลืมนะครับ เคยรู้แต่ว่าลืมไปแล้วนะครับ ขออภัย นะครับ Recovery ก็คือการกู้คืนนะครับ การกู้คืนนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือ Fix Problem Using Windows Update นะครับ เราสามารถที่จะ reinstall Windows ได้นะครับอย่างเช่นว่าลงไปนะครับ ลงเล่น Windows ไปมา เกิดแฮงเกิดมีปัญหาหลงลบตรงนั้นตรงนี้ออกจาก Windows นะครับ มาโดยไม่ตั้งใจนะ หรือว่าติดไวรัสโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เครื่องมีปัญหาแปลกๆ เราสามารถที่จะมา reinstall Windows นี้ได้นะครับ ถ้าเป็น Windows แท้ก็ reinstall ได้เลย โดยที่ คีย์ไม่หายนะครับ คีย์ไม่หายโปรแกรมยังคงอยู่ครบทุกอย่าง แต่ว่า แต่ว่าปัญหาจะหายไปครับ ก็คือเขาจะเอา Windows เดิมออกนะครับ แล้วก็เอา Windows ใหม่จากอินเทอร์เน็ตโหลดอินเทอร์เน็ตมานะครับ ต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ เขาจะทำการ ดึงข้อมูล Windows ใหม่มาลงให้เรานะครับ ลงใหม่ล่าสุดเลยเป็นรุ่นล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็โปรแกรมยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่านะ Windows ใหม่นะครับกับโปรแกรมเก่ามันจะเข้ากันไม่ได้บางโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นบางโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมพื้นๆอย่างเช่นโปรแกรม Word โปรแกรมอะไรมันเข้ากันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรแกรมพวกที่ติดตั้งเสริมนี่ครับ อย่างเช่น พวกเกมพวกอะไรต่างๆ ที่เอาลงแล้วก็ติดตั้งอะไรต่างๆ มากมายเข้าไปนะครับ มันไม่เข้ากับ Windows ใหม่ที่โหลดมาแน่นอนนะครับนะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าถ้า fix นะครับ ถ้าทำการ reinstall Windows แบบนี้แล้วนะครับ ข้อมูลของคุณจะยังคงได้รับการปกป้องก็คือข้อมูลมันไม่หายสักอย่างนะครับ แต่ว่าได้ Windows ใหม่เอี่ยมเลยแกะกล่องเลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับยังมีอีกอันหนึงก็คือ Reset พี ซี ตัวนี้มีทุกเครื่องนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่น สองสาม เอช สอง นะครับ Reset พี ซี ก็คือเป็นการล้างเครื่องออกหมดเลยนะครับ โปรแกรมหายเกลี้ยงนะครับนะครับ Reset กลับไปค่าเดิมจากโรงงานนะครับ ต่างจากข้างบนนะ ตัวนี้ไม่ใช่ค่าเดิมโรงงานนะนะครับ ไปเอา Windows จากโรงงานมาใหม่ โดยที่โปรแกรมยังอยู่นะครับคำว่า reinstall now นะครับ โปรแกรมเรายังอยู่นะครับ Reset นี่ หายเกลี้ยงนะครับ Reset ออกหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถสร้าง Virtual Hard Drive ได้นะครับ ไปดูว่าทำยังไง เข้าไป Setting อีกแล้วนะครับ เข้าไป Start แล้วเข้าไป Setting นะครับ ไม่รู้จะปิดออกไปทำไมนะ เข้าไปเข้ามาอยู่ตรงนั้นนะครับ ปิดออกก็เพื่อว่าให้รู้ว่าเข้าไปตรงนี้นะครับนะ ก็เลยต้องปิดออกทุกครั้งนะครับ มาตรง System อีกแล้วครับ กด System นะครับ จากนั้นก็มาตรงที่ Storage นะครับ Storage ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เป็น Advanced นะครับ Storage Setting นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็จะเจอ Disk and Volume นะครับ Disk and Volume นะครับ ที่จริงมันพิมพ์ชื่อคำว่า Disk and Volume ได้เลยนะครับ แต่ผมชอบที่จะเข้าแบบวิธีธรรมชาตินะครับ Disk and Volume กับเข้าตามขั้นตอนที่ Windows มีนะครับ เราจะสามารถ create นะครับ virtual hard disk ก็คือเป็น hard disk เสมือนของเราขึ้นมาอีกนะครับ hard disk ลูกเดิมเรานี่แหละนะครับ มันมีได C ได D อยู่แล้ว เราสามารถที่จะสร้าง hard disk อีกไดหนึ่งขึ้นมาเป็น hard disk เสมือนนะครับ เอาไว้ซ่อนข้อมูลอะไรต่างๆ มากมายได้นะครับใครอยากรู้ก็ลองไปกด create ดูได้นะครับ แต่ตัวนี้คลิปมันจะยาวนะครับ ผมแนะนำแค่ว่ามันมีตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ เอาเป็นว่าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ เขาจะแยกแอประบบกับแอปที่ติดตั้งจาก Microsoft Store ไว้ต่างหากนะครับ อย่างเช่นเข้าไปปุ่ม Start อย่างนี้นะครับเราเลือก All App นะครับ เลือก All App ตัวนี้ไปนะครับ แอปพวกไหนที่เป็นแอปของ System อย่างเช่นตัวนี้นะครับ File Explorer นะครับ เป็นของระบบนะครับ ถอนไม่ออกนะครับ ไม่ได้ติดตั้งจากไหนคือมาพร้อมเครื่องเลยนะครับ Get Help ก็คือการช่วยเหลือนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า System System นะครับ ก็คือของระบบนะนะครับ คุณอย่าไปยุ่งนะนะครับ อย่าไปลบฉันออกอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนะครับ เห็นไหมครับ Microsoft Store ตรงนี้ก็ฝังมากับเครื่องนะครับ เป็นแอปฝังมาจากโรงงาน ส่วนอันอื่นๆ ก็คือแอปที่สามารถถอนได้ติดตั้งใหม่ได้จาก Microsoft Store นั่นเองนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้นี่ครับฟีเจอร์นี้นี่ต้องใช้โปรแกรม White Tool ในการเปิดใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมได้เปิดไว้แล้วนะครับ ต้องใช้ White Tool แล้วก็เอาโค้ดนะครับ เอาโค้ดไปติดตั้งใน เอาโค้ดไปวางใน ซี เอ็ม ดี นะครับ ใน Command Prompt แล้วก็ Enter Restart นะครับ ตัวนี้ไม่ขอลงรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ เอามาแนะนำว่ามันมีแบบนี้นะครับ มันมีแบบนี้นะครับ ก็คือ System นะครับ แต่ถ้าติดตั้ง Windows Canary Channel รุ่นทั่ว ๆ ไปนะครับ โดยไม่ใช้ White Tool ในการช่วยลงฟีเจอร์ มันก็จะไม่มีเหมือนของผมนะครับมาให้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ใครอยากให้ผมแนะนำว่ามันติดตั้งยังไง มันใช้ White Tool ยังไง มันติดตั้งยังไง ก็เม้นไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับว่าทำยังไง แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องเม้นนะครับ ผมก็จะได้ไม่ต้องทำนะครับผม ต่อไปนะครับ ตรง Taskbar Setting นะครับ ลองคลิกขวาที่ Taskbar แล้วก็เลือก Taskbar Setting ตรงนี้นะครับ มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับ มันจะมียุบได้นะ ตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยตรง Search นี่ครับ นี่ครับ มีเพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งก็คือ Open Search on Hover when available นะครับ นะครับ ให้เปิด Search ขึ้นมาเมื่อทำการชี้เมาส์นะครับ ชี้เมาส์ไปเมื่อมันสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ ลองยังไงมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าให้ให้รู้ไว้ว่ามันมีนะครับ แต่มันยังใช้ไม่ได้หรือว่าใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะนะครับ ผมลองแล้วมันก็ไม่ไม่ได้นะครับ อาจจะใช้ไม่เป็นก็ก็ได้นะครับ ผมแต่ให้รู้ว่ามันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเลื่อนลงมาอีกข้างล่างนะครับ ผม Taskbar Behavior ครับ ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมานะครับตรง Taskbar Behavior ตรงนี้นะครับ ติ๊กหนึ่งครั้งมันก็จะลงมา นี่ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาครับนะครับโซวีโซสัน Show second in system tray นะครับ โชว์โชว์วินาทีนะครับ นี่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ครับ Combine Taskbar นะครับ Combine ก็คือ นี่ครับ สมมุติว่าใน taskbar ของผมนี่ เปิดโปรแกรมเยอะแยะมากมายนะครับ จะให้มันยุบรวมกันไหมครับ ยุบรวมกันเสร็จแล้วเราอยากเปิดใช้งานเราแค่ชี้เมาส์มานะครับ ก็จะเด้งนะครับ มันจะเด้งมาแบบนี้เป็นแอปเรียงกันขึ้นไปนะครับ จะให้ combine นะครับ combine taskbar ไหมนะครับ ถ้าโปรแกรมเปิดเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊ก always ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ติ๊กคำว่า always ตรง combine taskbar นี่นะครับ เราเปิดแอปเยอะๆ มันจะค่อยๆ เล็กลง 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 จนมองแอปไม่เห็น อย่างเช่นตอนนี้ setting ของผมมันใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปิดโปรแกรมนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ setting ผมก็จะเล็กๆครับ จนมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราติ๊ก always ไว้นี่นะครับ ถ้ามันล้นมาถึงตรงนี้มันก็จะยุบรวมกันนะครับนะครับ ตอนนี้ไม่อยากเปิดให้ดูเพราะว่ามันเครื่องคอมมันช้านะครับ เดี๋ยวคอมมันจะ hang นะนะครับ มันให้ตั้งได้ด้วยนะนะครับ ตัวนี้คือตลอดเวลา When taskbar is full ก็คือเมื่อ taskbar มันเต็มค่อย combine ก็คือค่อยยุบรวมกันนะครับ never ก็คือไม่ต้องรวมกันนะครับ เปิดร้อยโปรแกรมให้มันโผล่อยู่ใน taskbar ทั้งหมดนะครับ taskbar ก็จะเล็กนิดเดียวนะครับผม ก็แล้วแต่จะไปเลือกเอานะครับผมเลือกเหมือนเดิมครับ always นะครับ จากนั้น show label on taskbar app icon นะครับ ก็คือโชว์อะไรนี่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 เห็นไหมชื่อมันด้วยเฮ้ยเปิดอันนี้นะ เปิด File Explorer ครับ เปิด Microsoft Edge นะครับ ผมไม่เอาดีกว่าให้โชว์แค่ไอคอนก็พอนะครับผม จากนั้นตรง Combine Taskbar Button and Hide Label on the เอ้ย on Other Taskbar ใน taskbar อื่นๆนะครับ ให้ combine ด้วยไหมก็คือสมมติตอนนี้นี่ข้างบนนี่ อันข้างบนนี่นะครับ มันจะมีผลเฉพาะ taskbar Windows ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดอีกเดสก์ท็อปหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมสีดำๆนี่นี่สีดำๆเห็นไหมครับ เราบวกขึ้นไปนี่ มันจะไม่มีผลกับเดสก์ท็อปนั้นนะครับ มันจะมีผลกับเดสก์ท็อปนี้เดสก์ท็อปเดียวนะครับเดสก์ท็อปที่เราเพิ่มขึ้นไปใหม่ มันไม่มีผล เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งตรงนี้เป็น always ด้วยนะครับเดสก์ท็อปอื่นๆนะครับ มันก็จะทำการ combine ให้นะครับ ก็คือทำการยุบรวมเมื่อเปิดโปรแกรมเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ โอ้โห พูดซะเยอะเลยนะครับ เรื่องนิดเดียวเอง ต่อไปครับ อันสุดท้ายนะครับ คลิกขวาที่เดสก์ท็อปนะครับ เลือก Personalize นะครับ มาตรงนี้ครับ จะเจอคำว่า Dynamic Lighting นะครับ Dynamic Lighting ตัวนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ มันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ Use Dynamic Lighting on my device นะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เสริมเข้ามาเสียบเข้าไปในช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ใน ยู เอส บี อย่างนี้นะครับ ที่เป็น อาร์ จี บี เราสามารถควบคุมอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ ได้โดยการตั้งค่าใน Windows นี้เลย ไม่ต้องติดตั้ง driver ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมอะไรมากมายนะครับ นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์อย่างเช่นนี้ครับ เราสามารถที่จะโชว์เป็นแบบติ๊กไม่มานะครับ โอเค เป็นสีรุ้งนะครับ เป็นวงล้อครับผมแปลไม่เป็นนะครับ ตัวนี้คือสามารถที่จะตั้งค่าอะไรเหล่านี้ได้เลยควบคุมอุปกรณ์ อาร์ จี บี ต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่มีอุปกรณ์ทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่มีมาใน Windows สิบเอ็ด รุ่น สองสาม เอช สอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ปล่อยออกมาทั่วไปให้คนได้ใช้งานนะครับ อยู่ใน Windows สิบเอ็ด Insider Preview Canary Channel เท่านั้นนะครับนะครับ สังเกตนะครับ เห็นอะไรหายไปไหมครับ สิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือ Windows Copilot นะครับ ซึ่งอยู่ในรุ่น Dev Channel ที่ผมทำคลิปก่อนๆไว้นะครับ มันมี Windows Copilot ขึ้นมาอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่นะนะครับ แต่ใน Canary Channel ตัวนี้ Windows Copilot ไม่มีนะครับ แต่รุ่น Dev Channel มีเฉยเลยนะครับผม ก็แสดงว่าถ้าเราอยากรู้ว่าฟีเจอร์ไหนบ้าง ต้องลงครบทุก Windows เลยหรือเปล่านี่นะครับ ลงตัวนี้มีตัวนั้นมีบ้าง ตัวนี้ไม่มี ตัวนั้นมี ตัวนี้ไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าผมเอามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ในอนาคต Windows รุ่น สองสาม เอช สอง มาแน่นอนนะครับ ประมาณเดือนตุลาคมนะครับผม มีมีคนบอกผมว่าตัว H ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อ่านว่า H ไม่ใช่ H นะครับ เอาเป็นว่าผมสะดวกอ่านว่า H นะครับผมขอบคุณนะครับที่ที่แนะนำมานะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องว่า H นะครับ แต่ผมออกเสียงแล้วมันมันขัดกับปากตัวเองนะขออนุญาตอ่านว่า H เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ ไม่ฝึกมันจะเก่งแล้วนะครับ ผมก็พยายามแล้วครับ มันมันขัดมันพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมอ่านว่า สองสาม เอช สอง ก็แล้วกันนะครับ อาจจะเป็น สองสาม เอช สอง เนี่ยมันมันพูดไม่เป็นนะครับ ผมเอาเป็นว่าขอบคุณที่ที่เม้นมาบอกนะครับ